เอามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะพันธุ์ใหม่เนาะ นี่พอพันธุ์เนาะพี่น้อง นี่ เสียมาเพาะพันธุ์นะพี่น้องนี่ นี่ก็บัก บัก หนาแดงนี่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง นี่ ฮะ ครับสบายดีพี่น้องปองป้ายเมื่อสุขสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองสมผิด L A O พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ สิพาพี่พาน้องมาอั่น เกลือเป็ดเกลือห่านคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ายามแลงมากก็เป็นแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่นี่
เหยียบไก่เหยียบเป็ดไว้อยู่
เหยียบเป็ดเหยียบไก่มันหลายเกินเนาะ พี่น้องเนาะ นี่ โอเคพี่น้องก็ไปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ ลอยลอยมาน้ำลังอยู่ อ้าวพี่น้องได้เบิ่งได้ส้มคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือ เอามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะพันธุ์ใหม่เนาะ นี่พอพันธุ์เนาะพี่น้อง นี่ เสียมาเพาะพันธุ์นะพี่น้องนี่ นี่ก็บัก บัก หนาแดงนี่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่ก็ กำลัง อันนั้นใหม่เนาะพี่น้องเนาะนี่ กำลังออกออกใหม่นี่ โอ้เหยียบเลยพี่น้องเลย นี่ก็ห้ำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปให้มันเปิดกินนั่นแหละ โอ้ อยู่แบบชนบทเนาะพี่น้องเนาะเราต้องเลี้ยงไก่เลี้ยงกาพี่น้องเลย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านเนาะเราอยู่แบบธรรมศาสตร์อยู่บ้านนอกคอกหน้า เราก็อยู่แบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะแบบ บ่ต้องแข่งคนในเมืองเนาะเฮาอยู่บ้านนอกก็ส่ำนี้แหละพอ มีกำลังใจเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะพี่น้องเนาะ ไก่น้ำ โอ้
สบายดีเลยล่ะ
เนี่ยได้เจ้ามาเกลือเป็ดบ่ บ่ โอ้เรียกว่าเกลือเป็ดนี่
สบายดีเด้ติ
สบายดีเอามานบมือนี่สบายดี เอาตี
อ้าย
ฮะ นี่ก็กำลังเนาะพี่น้องเนาะตัวอิ่มก็อิ่มนำไปแหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่ล่วงบ่ลายไปได้ดอก พอได้เบิ่งได้แย่งเนาะ นี่ นี่ก็ นี่ซุ่มที่เฮามัดมื้อนี้เนาะพี่น้อง ซุ่มที่แล้วแหล้วเนาะ นี่ ตัวนี้ก็แล้วแหละพี่น้อง นี่ มาหุงก็มีกินพี่น้องบ่หลายกกหนึ่ง เอาเขาลกเขาขอกยามแรงเนาะพี่น้องเนาะ นี่
มอนังเขาคอก่อน
ลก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 
โลกโลกโลก โลก
บรรยากาศยามแลงๆเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ชนบท บ้านนอกเนาะ ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แหละ เขามาเบิ่งมาชมก็ฝากเนาะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเนาะเป็นเพื่อนกันยาวๆพี่น้องเอ้ย นี่ อ่ะโอเคพี่น้องก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง